ประเด็นเรื่องมาตรา 112 นั้นอ่อนไหว ต่อการที่จะเกิดการ เผชิญหน้านะฮะขึ้นในสังคม ก็มีความเห็นในลักษณะในทำนองเดียวกันนะครับว่าทุกพรรคการเมือง ไม่เห็นด้วย กับการที่จะมีการแก้ไขมาตรา 112 นะครับ ในส่วนของการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นนะครับขณะนี้เนี่ย หลายท่านก็มีความเห็น ว่าพรรคการเมืองก็ดีประชาชนก็ดี สามารถที่จะ เสนอแก้ไขได้ตามเงื่อนไขที่กฎหมายรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ แต่จะเสนอแก้ไขประเด็นไหนอย่างไรหรือเงื่อนไขอย่างไรเนี่ยความเห็นยังแตกต่างกันอยู่นะครับ ซึ่งก็คงเป็นเรื่องที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคนะครับจะได้ นำไป พิจารณาหรือหาจุดที่เหมาะสมในอันที่จะเสนอในเรื่องนี้ต่อไปแต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องด่วน ที่จะต้อง